สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวนำกันพี่น้องมื้อนี้ ตำแตงพี่น้อง ตำแตงใส่หมึกอิหยังวะเอิ้นหมึกหยังฮะ หมึกไข่ ตัวบ่แง่ไปพี่น้อง นี่นี่ ผักเฮาพี่น้อง เขี่ยมาพี่น้องมามา แซ่บๆเลยดีกว่าสวยแล้วพี่น้อง สดสด มาเด้อครับพี่น้องมาเด้อแซ่บๆนำกัน อืม อืม มาครับพี่น้องมา อืม ปลาบุ้งลวกพี่น้อง อืม อืมกรอบ อืม คำมาโตพี่น้อง อืม อืม ผักบุ้งไหม มาเด้อครับพี่น้องผู้ใดท่านได้กินข้าวอ่ะ แซ่บๆน้ำกันครับ สุดเลยพี่น้อง อืม อืม ปลาหมึกออกเค็มปะ เค็มแน่อยู่เนาะ อืม ผักบุ้งลวกพี่น้องโอ้ มันหวานพี่น้อง อืม ลวกจักหน่อยพี่น้อง อืม ไข่เลยพี่น้องไข่พวก อืม ครับครับพี่น้องโอ้มังมัง พอจะมีก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ สวัสดีครับ